สวัสดีค่ะ มื้อนี้พากันมารำบวงสรวงขอนแก่นเนาะค่ะเนาะ พระธาตุขามแก่ง แต่ว่าพิธีต่างต่างเปลี่ยนไป งงบ่ คิดได้สองอย่างเนาะ ตามที่ยายจิตมานี่บ่รู้ว่า หนึ่ง ผู้ว่าให้ความสำคัญกับงานประจำปีหลายขนาดใด สอง สิคิดว่าการบวงสรวงนี่เป็นการงมงายหรือว่าจั่งใด เรายังบ่รู้ว่าผู้ว่านี่เลาเป็นคนทางใด เลานับถือศาสนาพุทธบ่ เราก็บ่รู้เนาะ แต่ว่าเขาเจ้าสิมีมาทุกปีทุกปี แต่ว่าปีนี้มันแปลก หรือว่าเพิ่นย้านโควิดติดก็บ่รู้ มันมีสองอย่าง เพราะว่ามันบ่ได้เฮ็ดมาสองสามปีแล้ว บัดทีนี้ประชาชนเราเนาะ ตามอำเภอก็พากันมาหลายหลาย แต่ว่าปรากฏว่าคิดว่าการต้อนรับบ่คือเก่า ยายจิตว่าต่อไปนี้มันอาจสิเปลี่ยนแปลงไปอีกแบบหนึ่งก็ได้ เพราะว่าความสำคัญของประชาชน ยายจิตคิดว่าการที่ว่าความสำคัญของประชาชนเขาอาจสิบ่ บ่ดีพอ บ่ให้ความสำคัญตามหมู่บ้าน ตามอำเภอ ตาม อ่า จังหวัด และตามตำบล ความสำคัญอาจสิน้อยลง เพราะว่าบุญประจำปีเริ่มบ่อยากให้มี เพราะว่าบุญประจำปีนี่หมายถึงความสามัคคีแม่นบ่ ทุกสิ่งทุกอย่างนี่เริ่มต้นจากชาวบ้านหมายถึงความสามัคคี แต่นี่เราสิเห็น มื้อปีนี้เห็นต่างอีหลี บ่รู้ว่าไผมาเป็นผู้ว่า เพราะว่ายายจิตก็บ่แม่นผู้หลักผู้ใหญ่พอสิไปรู้เนาะ แค่ชาวบ้าน ยายจิตว่าจากการที่ว่าชาวบ้านคนใดคนหนึ่งเห็นอิหยังเปลี่ยนไป มันน่าสิบ่แม่นเป็นแนวทางที่ดีไปได้
ถ่ายรูปใช่ไหมวันนี้
คนมาเยอะเยอะเด้อค่ะ
มา จะจานแล้วหลายแล้วขายข้าวต้ม
คนมาเยอะเยอะค่ะ อื้อฮือ แต่ความสามัคคีของคนเปลี่ยน ความสามัคคีของคนที่เฮ็ดให้ทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนไป อาจสิเป็นเพราะว่าอิหยังก็บ่รู้ ยายคิดว่าต่อไปนี้เรื่องเล็กเล็กน้อยน้อยอาจสิ ความสามัคคีอาจจะเปลี่ยนไปได้